สวัสดีครับ นี่คือป๋าเต็ดทอล์กตอนพิเศษที่เกิดขึ้นในช่วงที่เรากำลังเผชิญวิกฤตของ COVID-19 ร่วมกันทั้งโลกนะฮะ ซึ่งมันมีผลกระทบต่อเนื่องไปยังทุกวงการ และแน่นอนฮะวงการเพลง โดยเฉพาะการที่จะต้องไปเจอกับศิลปินที่เราชื่นชอบบนเวทีคอนเสิร์ตหรือเทศกาลดนตรีต่างๆ นี่ก็ได้รับผลกระทบอย่างจังเลยนะฮะ จริงๆ แล้วในช่วงเวลาใกล้ๆ กันเนี้ยบ้านเรากำลังจะได้ดูคอนเสิร์ตของวงอย่าง Green Day Joji Bruno Major Whitney ซึ่งโอ้โห วงนี้ผมชอบมากนะครับ หรือ Baby Metal จากญี่ปุ่นนะฮะ One Ok Rock จากญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน หรือถ้าเกิดเป็นประเทศใกล้ๆ บ้านเราเนี่ยนะครับ ก็หลายคนก็เตรียมตัวที่จะไปดูการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งของ My Chemical Romance ผมซื้อบัตรไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ แต่ก็ก็ก็อดดูกันไปนะครับ หรือที่หลายคนตื่นเต้นกันเช่นเดียวกันก็คือ Rage Against the Machine อย่างเงี้ยที่กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อีกมากมายนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ตอนนี้ก็ได้แต่เป็นเพียงฝันไป แต่เราก็ต้องเข้าใจเพราะว่ามันมีเหตุที่สำคัญกว่านั้นที่ทำให้เราต้องทำสิ่งที่เรียกกันว่า social distancing นะครับ เราคงไม่สามารถที่จะมาอยู่ใกล้ๆกัน โดยเฉพาะเป็นโครนเอ่อเป็นเป็นกลุ่มคนหมู่มากแบบแบบที่เราอยากจะทำกันนะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นในภาวะวิกฤตเช่นนี้ในเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้น บางทีถ้าเราสูดหายใจลึกๆนะฮะเราก็อาจจะเห็นมุมมองดีๆที่เกิดขึ้น เราก็อาจจะเห็นกิจกรรมที่บรรดาผู้คนในวงการเพลงร่วมกันทำหรือว่าต่างคนต่างคิดที่จะทำมากมายนะฮะในช่วงนี้ก็เลยอยากจะลองรวบรวมเท่าที่เท่าที่รวบรวมได้นะวันนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีอะไรมากกว่านี้ก็มาช่วยคอมเมนต์กันเพิ่มเติมได้เราจะได้ไปไปติดตามกิจกรรมเหล่านั้นร่วมกัน เริ่มกันที่เมืองไทยเลยนะครับ อันนี้ก็ล่าสุดเลยนะครับ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อจริงๆในวันที่บันทึกเทปเนี่ยก็เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะครับ นั่นก็คืออันนี้เริ่มต้นที่คุณตูนบอดี้สแลมฮะเขาก็เริ่มโครงการที่ชื่อว่า Cover สิบเก้า นะฮะนั่นก็คือทุกๆวันเวลาหนึ่งทุ่มเขาก็จะชวนศิลปินมา cover เพลงของคนอื่น แล้วก็ส่งต่อกันเป็นลูกโซ่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามันก็เป็นการส่งกำลังใจถึงกันหรือว่าสำหรับผมนะฮะโมเมนต์แบบนี้ขอให้มีเรื่องให้เราได้ยิ้มกันสักวันละหนึ่งอย่างเนี่ยมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับ ดังนั้นก็ติดตามชมกันได้ผ่านทางช่องทางเขาเขาจะเขาจะทำไลฟ์กันผ่าน ไอ จี นะฮะซึ่งในแต่ละวันก็จะเปลี่ยนที่ที่จะได้ดูไลฟ์นี้กันไปเรื่อยๆ นั่นคือโปรเจกต์ Cover สิบเก้า ทุกวันตอนหนึ่งทุ่มนะครับ ก่อนหน้าที่พี่ตูนจะทำนะฮะน้องเชอปรางจาก บี เอ็น เค สี่สิบแปด ก็ก็ชวนทำกิจกรรมน่ารักน่ารักขึ้นมา Wash Your Hands Challenge นะครับ ซึ่งใน Challenge นี้นะครับ น้องเชอปรางแล้วก็เพื่อนๆ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ก็ชวนกัน ร้องเพลงไปด้วยล้างมือไปด้วย เนื่องจากว่าการล้างมือที่ถูกต้องในช่วงเวลาแบบนี้ต้องล้างกัน ยี่สิบ วินาทีนะครับ ดังนั้นก็เลยต้องเอ่อเพื่อเพื่อไม่ให้ลืมนะฮะหรือว่าเพื่อให้เพลิดเพลินยิ่งขึ้น ก็เลยต้องร้องเพลงไปด้วย แล้วก็ล้างมือไปด้วยให้ได้ ยี่สิบ วินาทีพอดีนะฮะซึ่ง challenge นี้ก็แพร่หลายกันออกไป พร้อมๆกันนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดใครติดตามบรรดา account ของศิลปินระดับโลกหลายคนเขาก็ทำนะฮะอย่างผมเนี่ยไปเจอคุณเลียมกาลาเกอร์นะฮะอดีตสมาชิก Oasis เนี่ยอันนี้ไม่น่าเชื่อว่าคุณเลียมเขาจะฮาได้ขนาดนี้นะฮะเอาเพลงตัวเองมาแปลงเนื้อให้เข้ากับบรรยากาศการล้างมือนะครับแล้วก็เผยแพร่ออกไปผ่านช่องทางของเขานะทั้ง Twitter ทั้ง Facebook นะครับน่าสนใจมากนะครับหรือถ้าใครอยากจะร้องเพลงไปด้วยล้างมือไปด้วยแล้วสามารถทำท่าที่ถูกต้องนะฮะในระหว่างเนื้อเพลง ของเพลงนั้นๆที่คุณร้องอยู่นะฮะก็ลองเข้าไปที่ watch your lyrics dot com นะฮะที่นี่เขาก็จะมีเป็นอินโฟกราฟิกเลยครับว่าถ้าร้องเพลงท่อนนี้อยู่ถึงประโยคไหนควรจะล้างเพลงล้างมือด้วยท่าไหนนะฮะฮะเนี่ยนะฮะความว่างก็จะนำมาซึ่งไอเดียบรรเจิดเหล่านี้มากมายก็ลองเข้าไปดูกันนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีอีกโปรเจกต์หนึ่งนะฮะคุณกตัญญูหรือคุณอักตันยูเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นทั้งนัก เดี่ยวไมโครโฟนแล้วก็เขาทำ เอเจนซี่แบบ digital agency อยู่ด้วยเนี่ยนะครับก็ไปรวบรวมผู้คนในวงการอินดี้นะฮะบรรดาศิลปินอินดี้ทั้งหลายแต่งเพลงกันคนละ ยี่สิบ วินาทีฮะคือทำเพลงเพื่อประกอบการล้างมือโดยเฉพาะก็ลองไปติดตามกันดูนะครับการล้างมือของเราซึ่งทุกวันนี้ก็คงต้องล้างกันบ่อยขึ้นจะได้สนุกสนานเพลิดเพลินยิ่งขึ้นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากผมถือให้วงดนตรีวงนี้จริงๆเป็นวงที่มาก่อนการนะฮะถ้าเราจำกันได้ช่วงแรกๆที่เขาเริ่มต้นคาดหน้ากากเวลาขึ้นแสดงเราจะรู้สึกแบบมันจะคาดหน้ากากทำไมวะวงนี้แล้วก็ทำจนเป็นสัญลักษณ์ของเขาไปเลยนะฮะนั่นก็คือวงเกสโนวานะครับแต่กลายเป็นว่าเหมือนเขารู้อนาคตฮะรู้ว่าเมื่อถึงวันหนึ่งเราจะต้องคุ้นชินกับการที่ต้องดำรงชีวิตอยู่ภายใต้หน้ากากนะครับณวันนี้นะฮะเกสโนวาเขาก็เลยออกแบบหน้ากากเกสโนวาออกมาเป็นหน้ากากผ้านะครับที่จะจำหน่ายให้กับใครๆก็ตามนะครับโดยที่รายได้โดยไม่หักค่าใช้จ่ายเลยจากการจำหน่ายหน้ากากเกสโนวาอันนี้เนี่ยจะนำไปสมทบทุนในการซื้ออุปกรณ์การแพทย์ซึ่งเป็นที่จำเป็นมากๆและเป็นที่ต้องการมากๆในบรรดาบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหลายนะครับซึ่งจริงๆตอนนี้ความจริงมันมีหลายโครงการและแต่ละโครงการก็จะ มุ่ง support แต่ละโรงพยาบาลหรือแต่ละโครงการต่างๆนะฮะดังนั้นคุณก็สามารถเลือก support ได้ในโครงการที่คุณอยากจะสนับสนุนนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือเนื่องจากว่าศิลปินหลายคนก็ก็ไปแสดงสดไม่ได้นะฮะทาง Global Citizen และก็ ดับเบิลยู เอช โอ นะฮะองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็เลยเชิญชวนบรรดาศิลปินที่มีชื่อเสียงทั้งหลายนะครับงั้นเล่นสดให้เราดู จากที่บ้านแล้วก็ไลฟ์ให้เราได้ดูกันนะฮะดังนั้นเราก็ยังจะได้แบบกักตัวอยู่ที่บ้านแต่ก็ยังมีมีเรื่องของความเพลิดเพลินมีมีมีเหตุผลให้เราได้ยิ้มได้ในแต่ละวันนะครับในโปรเจกต์โปรเจกต์ที่ชื่อว่า Together at Home ฮะหลังจากนั้นเขาจะส่งต่อ mission นี้ไปให้กับศิลปินอื่นๆต่อไปไม่ว่าจะเป็นจอห์นเลเจนด์ชาลีพุทธนะฮะแล้วก็ลองดูฮะว่าต่อไปจะเป็นศิลปินคนไหนๆบ้างอันนี้ก็สามารถไปติดตามได้ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Together at Home นะฮะอยู่บ้านแต่อยู่ด้วยกันได้นะฮะบ้านใครบ้านมันนะครับ บ้านเราเองนะฮะก็มีโปรเจกต์ที่เพื่อนๆก๊วนที่เขาว่ากันว่าเป็น bad boy ของวงการนะฮะเขารวมตัวกันแล้วก็ทำเรื่องดีๆนะครับคุณป๊อปปองกูลคุณโอ๊ตคุณสแตมคุณนนทนนท์คุณเป๊กซิลนะฮะก็ร่วมกันทำไลฟ์ที่ชื่อว่า Why Live ในช่องโคตรคูลนะครับแล้วก็รวบรวมรายได้จากการบริจาคนะครับเพื่อนำไปนอกเหนือจากไปช่วยเหลือแฟนคลับที่ป่วยเป็นโรค เอส แอล อี แล้ว เงินอีกส่วนหนึ่งก็บริจาคเพื่อซื้อหน้ากากอนามัยให้กับโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็บริจาคให้กับโรงพยาบาลราชวิถีเพื่อที่จะใช้ต่อสู้กับตัว COVID-19 นี้ด้วยนะครับคุณบอยโกสิยพงษ์เองนะฮะก็เริ่มต้นโครงการโควิด ยี่สิบนะฮะชวนเชิญคุณ ทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะฮะที่อยากจะร่วมบริจาคนะบริจาคเงินกันแค่คนละยี่สิบบาทเท่านั้นเองแล้วก็ส่งต่อให้กับเพื่อนๆอีกยี่สิบคนนะครับซึ่งเพิ่งเริ่มต้นวันนี้เองฮะวันที่เราเเริ่มต้นวันที่เราบันทึก บันทึกเทปวันนี้นะฮะแล้วก็เชื่อว่าตอนนี้ก็เริ่มแพร่กระจายกันออกไปมากมายแล้วด้วยนะครับอันนี้ถ้าเกิดใครเห็นก็สามารถร่วมโครงการได้ง่ายๆบริจาคคนละยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจคือในเมื่อบรรดาศิลปินเหล่านี้ก็ต้องกักตัวไม่มีงานโชว์นะครับเวลาว่างอย่างนี้จะมีอะไรดีไปกว่าต้องทำอัลบั้มใหม่ซะเลยนะครับวงดนตรีที่ มีแฟนๆในเมืองไทยมากมายอีกวงหนึ่งนะครับ Bring Me the Horizon นะครับก็ไปรวมตัวกันที่บ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทำเพลงด้วยกันทำอัลบั้มใหม่ซะเลยเท่านั้นยังไม่พอนะฮะอยากให้แฟนๆได้มีส่วนร่วมด้วยเขาก็เลยบันทึกบรรยากาศการทำเพลงในแต่ละวันแล้วก็ตัดเป็นไฮไลท์ให้ได้ติดตามชมกันผ่านช่องทาง YouTube Channel ของพวกเขาอีกด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจมากเหมือนทำ Reality Show การทำอัลบั้มใหม่ของของของพวกเขากันไปเลยนะฮะช่วงนี้นะฮะเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดวิกฤตอะไรอย่างนี้ผู้คนต้องการกำลังใจฮะก็จะมีศิลปินจำนวนหนึ่งนะฮะแต่งเพลงออกมาเพื่อให้กำลังใจกันนะฮะคราวนี้ก็เช่นเดียวกันตั้งแต่วงระดับโลกเลยนะครับ ยู ทู นะฮะก็มีเพลงออกมาให้กำลังใจกัน ขวัญใจชาว J-Rock อย่าง Radwimps นะฮะก็มีเพลงออกมาหรือของไทยนะฮะแน่นอนฮะน้าแอดคาราบาวก็มีออกมานะครับหรือถ้าเป็นแฟนๆลูกทุ่งตอนนี้ก็มีเวอร์ชั่นของคุณจินตราภูลลาภออกมาแล้วนะครับพี่บอยโกของเราก็แต่งเพลงออกมานะครับมีนักร้องร่วมกันร้องเพลงกันมากมายนะฮะ หรือถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบ บี ที เอส นะครับก็มีเพลงออกมาแต่แต่ไม่ใช่ บี ที เอส K-pop นะฮะ บี ที เอส บ้านเราเลยนะครับ
น่ากลัว น่ากลัว อยู่ห่างไกลและระวัง
สำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้อยากฟังเพลงไม่ได้อยากดูการแสดงคอนเสิร์ตอะไรทั้งสิ้นนะฮะการกักตัวอยู่กับบ้านนี่ก็เป็นโอกาสอันดีที่คุณจะนั่งสมาธิทำสมาธิครับศิลปินฮิปฮอปชื่อดังอย่างลิโซ่ครับชวนคุณมาร่วมกันทำ Live Meditation นะครับก็เป็นการนั่งสมาธิชวนคุยหรือแนะนำเคล็ดในการที่จะทำสมาธิได้ในช่วงเวลาที่คุณต้องกักตัวช่วงเวลาที่คุณต้อง ได้รับความสงบอยู่แล้วโดยโดยอัตโนมัตินะฮะก็ก็น่าจะเป็นโอกาสอันดีอันนี้ก็สามารถไป follow Instagram ของเธอได้เพื่อจะได้ติดตามการทำ Live meditation ของเธอนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนใครที่ไม่อะไม่อยากทำสมาธิว่างไม่ได้อยากเต้นอยากอยากสนุกสนานแต่ว่าออกไปไม่ได้นะครับ Defected Records ซึ่งก็เป็นค่ายเพลงที่เน้นไปที่เรื่องเพลงเต้นรำนะฮะเขาก็ทำ Virtual Festival ครับคุณอยู่ที่บ้านเข้าไปดู YouTube Channel ของค่ายเพลงนี้เขาก็จะมี ดี เจ มาเปิดแผ่นมีแดนเซอร์มาเต้นให้ดูจริงๆนะฮะแต่คุณสามารถร่วมสนุกได้โดยไม่ต้องไม่ต้องไปรวมตัวกันคุณเต้นอยู่ที่บ้านได้เลยก็ลองเข้าไปติดตามชมดูนะครับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอันนี้มีผลกระทบต่อคนที่ทำงานอยู่ในแวดวงนี้เมื่อไม่มีโชว์ไม่มีรายได้นะครับ โดยเฉพาะศิลปินอินดี้ซึ่งปกติแล้วก็อาจจะรายได้จากการโชว์นี่ถือได้ว่าเป็นรายได้หลักของพวกเขาเลยเนี่ยนะครับเมื่อเมื่อทุกอย่างหยุดไปก็ไม่มีรายได้ ก็จะมีแพลตฟอร์มหนึ่งที่ชื่อว่า Bandcamp นะฮะใครที่เป็นแฟนๆของศิลปินอินดี้ ต่างชาติเนี่ยก็อาจจะเคยไปใช้บริการเพราะว่าเป็นเสมือนเป็นศูนย์รวมของเพลงอินดี้จากวงหน้าใหม่วงอินดี้ทั่วโลกเลยนะครับซึ่งปกติแล้วก็จะเข้าไปฟังเพลงเข้าไปซื้อแผ่นไปซื้อผลงานของเขาได้ที่นั่นแล้วก็ Bandcamp เนี่ยก็เป็นเสมือนห้างสรรพสินค้านะฮะเขาก็จะ หักเปอร์เซ็นต์จากการขายของของศิลปินเหล่านั้น อันนี้ก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือศิลปินในช่วงที่ขาดรายได้เนี่ยก็จะมีอยู่วันหนึ่งที่เขาจะไม่หักเปอร์เซ็นต์เลยปกติแล้วเขาจะหัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเพื่อที่จะทำให้ศิลปินนั้นๆเนี่ยเขาได้รายได้กันไปเต็มๆนะฮะ นี่ก็จะเป็นแค่ตัวอย่างบางส่วนของความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นของบรรดาศิลปินต่างๆหรือผู้คนที่เกี่ยวข้องกับแวดวงวงการเพลงต่างๆซึ่งผมเชื่อว่าจริงๆแล้วมีมากกว่านี้นะครับดังนั้นใครที่ชมคลิปนี้อยู่แล้วรู้ว่ามีอะไรที่ที่มันมากกว่านี้ในแวดวงศิลปินที่เขาช่วยเหลือกันเนี่ยนะครับก็สามารถโพสต์มาได้ในคอมเมนต์นะครับเราจะได้ไปช่วยเหลือกันต่อหรือถ้าเกิดใครคิดวิธีออกนะฮะที่จะช่วยเหลือเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะศิลปินนะฮะที่ได้รับผลกระทบนะฮะพูดถ้าพูดถึงคนในวงการเพลงความจริงคือมันมีผู้คนอีกมากมายนะฮะพนักงานเสิร์ฟคนที่ทำงานตามร้านเหล่านี้หรือวงดนตรีที่เป็น house band ทั้งหลายหรือคนที่เป็นพ่อครัวหรือหรือ อีกมากมายนะฮะที่ที่ได้รับผลผลกระทบกันแน่นอนใครที่มีไอเดียหรือใครที่รู้ว่ามีโครงการอะไรที่ช่วยเหลือ support คนเหล่านี้ได้ก็ก็โพสต์กันเข้ามา นี่คือป๋าเต็ดทอล์กตอนพิเศษ COVID สิบเก้า แล้วติดตามป๋าเต็ดทอล์กตอนต่อไปได้เร็วๆนี้ครับ